เดี๋ยวมอบของให้แม่พี่เสือจะกลับแล้วนะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ก็จะมืดนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดี
แม่สบายดีเนาะ
จ้า
โอ้ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่ค่อยมี
ปีใหม่แล้วนะคะ
ไม่ค่อยมีแรงช่วงนี้มัน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ช่วงนี้มันเพคีโมกินอะไรไม่ค่อยอร่อยมันจืดปาก
อ๋อกินไม่ได้เหรอคะ อื
จืดจืด
ม แม่กินไม่ได้เหรอ
กินได้แค่บางอย่าง
แพ้ แพ้มากไหมแม่
แพ้มาก
อืม
กลิ่นอะไรมันก็เหม็น
เหรอ อันนี้หม้อตุ๋นเอาไว้อุ่นกับข้งกับข้าว ถ้าแม่อยากกินร้อนๆแม่ก็เอากับข้าวใส่ในนี้แล้วก็อุ่นกินได้เลย เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ แม่จะได้กินร้อนๆได้ตลอดเวลา แม่อยากกินน้ำเย็นแล้วแม่ก็เอามาใส่ในนี้ให้มันร้อน แม่ก็กิน สาธุให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะสมอนก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามีคนชอบเยอะๆได้ยอดวิวเยอะๆมีคนชอบเยอะๆ
รักแม่เด้อ ค่ะขอบคุณค่ะ ให้อายุมั่นขวัญยืน เวลาแม่กับข้าวที่แบบกินจะกินต่อแม่ก็เอามาอุ่น
จ้า
อุ่น แล้วก็มันจะกินได้ตลอด อุ่น มันจะได้กินไม่กินของเย็นอ่ะ
จะไปเอาข้าวสารให้จะอันใหม่หรืออันเก่า
เอาใหม่ดีกว่า สั่งสั่งไว้ด้วย ห้าโลอ่ะ
อืม
เอามาเลยได้ไหมห้าโลอ่ะ
ยังไม่ได้นั่น ยังไม่ได้พัด
ยังไม่ได้ พัก สั่งไว้ห้าโลด้วยนะคะ
ยังไม่ได้ฟัด
โอ้ถ้างั้นมันไปรับก็เอาไปด้วยเด้อ เอาไปด้วยเอาไปให้ยายสอนเขาสั่งซื้อ เอาไปหกโลก็ได้ เพราะว่ายายสอนไม่ได้ทำนานะ มีเสือพาไปอยู่นี่อ้าวทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ ฝากช่องเสือพาไปด้วย
<laughs> ไปฝากช่องทำไมฝากช่องสมร ชาแนลสิ
ฝากเอ่อขาดอีกอ่าหมื่นสองจะได้หนึ่งแสน
อ๋อเหรอ อ๋อ ใกล้แล้วใช่ไหม
ฝากติดตามช่องเสือพาไป
อ๋อ
ใครที่ติดตามสมรและยังไม่ติดตามเสือก็กระโดดมา
อ่า
นะขาดอีกหมื่นสอง หรือไม่ก็ยกเลิกติดตามยายสมร
ทำไมพูดอย่างนั้น
กระโดดกระโดดมาหาเสือพาไปอีกหมื่นสองให้หมด เพราะว่ายายสมรสามหมื่นห้าใช่ไหม
ฮะใช่
สามหมื่นห้าพันสามร้อยยอดวิวสามร้อยอีกสามหมื่นห้าไม่มีใครดู
ไม่ <laughs> ไม่ยอดวิวไม่ถึงหลักร้อย
ก็กระโดดออกมาได้เลย
ยอดวิววันนี้มีแต่หลักยี่สิบห้าสิบหกสิบ มีแต่ห้าสิบหกสิบวันนี้ยอดวิวนะ อะไรแม่
ข้าวต้มข้าวต้มใบมะพร้าว
ป้าใคร ใครทำอ่ะ
ป้าป้าไปให้
ป้าดอร่อยเด้อเคยเอาไปให้กินที่กกอกอ่ะเฮ้ยอะไรนะที่วันนั้นอ่ะปันสารอ่ะเสือเอาไปอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยกินติดใจทำแบบวันนั้นใช่ไหม ขอบคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากเลยแม่เอาข้าวต้มให้กินนะ เอฟ ซี นี่
เขาแบ่งมาก็เลยแบ่งต่อ
โอ้ โอ้ยแบ่งมายังแบ่งต่อ
<laughs> อืม เดี๋ยวค่อยไปเอาไม้ของแกก็ยังอยู่
อ๋อเหรอ ไม่ที่หนูอยู่ไม่ได้นานเพราะอะไรเพราะว่านู่น สองคนอ่ะ สองคนมาบัดดียายหรือยังนี่มาบัดดียายก่อนเร็ว
จ้า
มาบัดยายสาวสวยสองคนนะคะ
วันนี้ต้องวิ่งรอบแปดแปดแปดวง
<laughs>
ยิ่งกว่าคณะระเบียบอีกคืนนี้
แล้วคืนนี้ล่ะ ไปวิ่งบ้านยายก็ได้นะวันนี้เขากินมีเครื่องเสียงด้วย
มีแปดวงวันนี้
บ้านยายก็มีเครื่องเสียง ตอนนี้น้องเอียวนอนเอาแรงอยู่ <laughs> เครื่องเสียงตลอดเวลาเลยวันนี้ <laughs> น้องเอียวบอกว่าขอนอนเอาแรงก่อนน้องเอียวบอก
น้อง
น้อง
น้องอะไรนะที่เคยพามาน่ะ
อ๋อน้องติวเตอร์เขาอยากมาอยู่
ติวเตอร์เออ
พอดีแม่เขาพาไปบ้านสองห้องยังไม่กลับ
อืม
อยู่แต่น้องอินเตอร์ น้องอินโปรแกรมอยู่ แต่ว่าน้องติวเตอร์ไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้พามามันค่ำแล้ว เพราะว่ามาหาเด็กสองคนอยู่ที่ตลาดด้วยนั่งรถ มาสองต่อนะนี่ <laughs> กว่าจะได้มาถึงนี่นะ ก็เลย เออไปนิดหนึ่งก็ได้ก็เลย มาดีกว่า
อืมเดี๋ยวก็ไปหาหมออีกแล้วนัดวันที่สิบ
อือฮึ แม่ไปวันไหน
นัดเรื่อยๆวันที่สิบมกรานี่
มันคันบอกหัวแม่
มันคัน